กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดภูผานะครับแอดภูผานะครับ วิ่งลูดนะครับ ให้หลักสองหลักสาม เด่นให้หลักสอง รองให้หลักสามนะครับ แอดภูผานะครับ สามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เก้า สอง สาม เก้า สอง หก สอง เก้า สาม เก้า หก สาม สอง สาม หก สองตัวนะครับ สอง สาม สอง หก สาม หก เก้า สาม เก้า หก สอง สาม สอง หก สาม หก เก้า สาม เก้า หก นะครับ เม็ดเดียวแข็งๆเลยนะครับ สอง สาม หก สอง สาม หก สอง สาม หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดภูผานะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม แอดธันวานะครับ แอดธันวานะครับ ลูดนะครับ ให้หลัก เก้า เก้า นะครับ ลองให้ สอง สอง นะครับ สองตัวให้มานะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง แปด ฟันเน้นๆนะครับ สอง เก้า สอง หก สอง เก้า สอง หก นะครับ สามตัวนะครับท่านผู้ชม เก้า สอง หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม แปด เก้า สอง อีกรอบนะครับ เก้า สอง หก สี่ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สาม แปด เก้า สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดธันวา แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ คนผู้ให้นะครับ คนผู้ให้นะครับ เม็ดเดียวนะครับ ให้มานะครับ ท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สอง นะครับ สองตัวนะครับ ห้า สี่ ห้า สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สอง สอง สี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนผู้ให้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย กราบสวัสดีครับ